สำหรับพี่น้องสาวไร่อ้อยนะครับ เวลาที่เขาตัดอ้อยเสร็จนะครับ พวก เอ่อเศษอ้อยฟางอ้อยอย่างนี้นะครับเขาบ่ต้องเผานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอีทำร้ายหน้าดินนะครับ ให้ทุกคนนะครับใส่โตจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นนะครับรักเกษตรไบโอซอยนะครับ ผสมน้ำนะครับ แล้วก็มาฉีดนะครับมันที่ซอยพวกย่อยสลายซังอ้อยพวกนี้ให้กลายเป็นปุ๋ยให้ดินนะพร้อมนะครับพอดินดีเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอ้อยพวกตอสองตอสามใช่ครับมันก็อีงามขึ้นอีแตกกอได้หลายขึ้นนะครับซอยเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไร่อ้อยของเรานะครับ อีกซองนะครับ เสร็จปุ๊บก็เทนะครับเทลงไปเลยนะฮะคนคนก็สามารถฉีดพ่นได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องใส่กากน้ำตาล ไม่ต้องเสียเวลาหมัก นะครับ สังเกตดู เนี่ยใช้เวลาน่ะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับไอ้พวกเนี้ยที่มันเปียกๆที่มันโดนย่อยสลายจากจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นที่เป็นเป็นหัวเชื้อเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยครับ มันก็จะบำรุงหน้าดินไปใน